สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Fantasy Premier League ใน week ที่ 5 นะครับ หลังจากที่ ห่างหายไป 1 อาทิตย์เนื่องจากมีเกมทีมชาตินะครับสำหรับ week นี้นะครับก็เป็นเกม week ที่ 5 แล้วนะครับ เราจะมาจัดทีมโดย คราวนี้จะมา เลือกทีมที่อยู่อันดับ 3 ของตารางนะครับ ก็คือ ได้แต้มน้อยที่สุด 113 อยู่เพราะฉะนั้นเพราะว่าผมไม่ได้จัดทีมนี้เลยนะครับ ก็มาดูโปรแกรมการแข่งขันกันก่อนนะครับ สำหรับ week นี้นะครับ เริ่มด้วยวันเสาร์ นะครับที่ 17 นะครับ 6:30ในเวลาประเทศไทยนะครับ ก็จะเป็นเอเวอร์ตันเปิดบ้านกูดิสันพาร์คพบกับลิเวอร์พูลนะครับ ก็จะเป็นการวัดเกมลิเวอร์พูลดาร์บี้แมตช์กันระหว่าง อันเชลตินะครับกุนซือระดับ world class นะครับพบกับเจอร์เกนคล็อปนะครับกุนซือระดับแนวหน้า สำหรับเกมนี้ก็จะมาดูว่าลิเวอร์พูลสามารถที่จะหยุดเอเวอร์ตันนะครับที่ ชนะ4นัดรวดมาได้หรือไม่นะครับ ก็ต้องมาดูว่า เกมนี้น่าจะเป็นบิ๊กแมตช์ของ week นี้เลยก็ว่าได้นะครับ เอเวอร์ตันก็จะเปิดกูดิสันพาร์คนะครับ ผู้ตัดสินก็จะเป็นไมเคิลโอลิเวอร์นะครับ ส่วน line up นี่ยังไม่ได้ประกาศนะครับ ก็ต้องรอดูตอน ก่อนแข่ง1ชั่วโมงนะครับ คาดว่า น่าจะลงได้ครบ full team สองข้างนะครับ เนื่องจาก กับเกมจากทีมชาติยังไม่มีข่าวผู้เล่นบาดเจ็บนะครับ จะต้องมาดูว่าการจัดทีมหรือการวางแผนการเล่นจะเป็นยังไงนะครับ 5 โมงเย็นหรือ 6 โมงครึ่งในเวลาประเทศไทยนะครับ ติดตามคู่นี้อย่าพลาดนะครับ ระหว่างเจมส์โรดริเกซนะครับ กับ เข้าใจว่าน่าจะลิเวอร์พูลน่าจะได้ส่ง ติอาโก อาคันตารานะครับเข้ามาแข่ง เข้ามาต่อสู้ในแมตช์นี้กันนะครับ ทีนี้ก็มาดู คู่ถัดมานะครับ ก็จะเป็นเชลซีพบเซาท์แฮมป์ตันนะครับ แล้วก็เป็นคู่ดึก 5 ทุ่มครึ่งก็จะเป็นแมนซิตี้เปิดพบกับอาร์เซนอลนะครับ แมนซิตี้จะเปิด อาติฮัดสเตเดียมนะครับ โดย จะเป็นการพบกันระหว่าง อาจารย์กับลูกศิษย์นะครับ ก็คือ เป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับ พบกับมิคาเอล อาร์เตต้านะครับ อดีตผู้ช่วย ที่เคยทำงานร่วมกันนะครับ ก็จะเป็นการวัดกึ่นจากฤดูกาลที่แล้วที่ อาร์เตต้าสามารถเอาชนะเป๊ปได้นะครับ ก็จะมาดูว่าการแมนซิตี้เปิดบ้านครั้งนี้จะสามารถเอาชนะอาร์เซนอล หรือว่าผลการแข่งขันจะเป็นยังไงนะครับคู่นี้ก็น่าติดตามชมเช่นกันนะครับ ทีนี้ก็มาดู คู่ดึกก็จะเป็น หลังจากนั้นก็จะเป็นนิวคาสเซิลพบกับแมนยูไนเต็ดนะครับ ก็จะเป็นการดู วัดอนาคตของ โซชาอีกนัดหนึ่งนะครับ ถัดมาเป็นวันอาทิตย์นะครับ คู่ 6 โมงเย็นก็จะเป็นเชฟยูไนเต็ดพบฟูลแลมนะครับ แล้วก็ต่อด้วยคริสตัลพาเลซพบไบรตันสเปอร์พบกับเวสต์แฮมนะครับ แล้วก็คู่ดึกก็จะเป็นเลสเตอร์พบแอสตันวิลล่านะครับ ก็จะมาดูว่าเลสเตอร์สามารถที่จะหยุดแอสตันวิลล่าได้หรือไม่นะครับ ถัดมา ทีนี้เรามาดูเรื่องการจัดทีมผู้เล่นบ้างนะครับ ว่าจะเป็นไง กลับมาที่ Fantasy Premier League นะครับ ตอนนี้เราก็กลับมาดูที่การ pick ทีมนะครับ ว่าเราจะเลือกใคร ผู้เล่นคนที่มีเครื่องหมายสีแดงก็คือไม่สามารถลงเล่นได้นะครับ คนนี้ก็คือปล่อยยืมไปให้กับ โอลิมปิกอสไปแล้วนะครับจนถึงปีหน้า เพราะฉะนั้นคนนี้ก็ควรจะ move ออกนะครับ คนที่ ไม่ได้ลงสนามแน่ๆนะครับ ก็ต้องเอาออกไปนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่อง ก็อย่างมินามิโนะนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนเข้าไปเป็น เฟอร์นันเดสนะครับ นี่ก็ต้องเปลี่ยนออกนะครับ เอากองหลังเข้าไปครับ ทีนี้เราก็มาดูว่าที่ผ่านมาได้ลงหรือเปล่านะครับ ไม่ได้ลงเหมือนกันนะครับ ศูนย์หมดเลย 0 0 0 0 0 แสดงว่าไม่ได้ลงนะครับ แล้วคนนี้ครับ2โอเค คนนี้ได้ลงมากกว่านะครับวูดคริสวูดเพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยนคนนี้ออกนะครับ โอเค ทีนี้ก็เซฟนะครับ จากนั้นมาดูว่า เราจะ transfer ใครบ้างนะครับ เปลี่ยนใครบ้างนะครับ ก็ จริงๆคนแรกที่ควรจะต้องเปลี่ยนก็คือ คนอันนี้เราเปลี่ยนได้2คนนะเพราะเราไม่เคยเปลี่ยนเลย ก็เปลี่ยนคนที่ปล่อยยืมไปแล้วแน่ๆนะครับ คนหนึ่งครับ แล้วก็ มีโนคริสวูด ถ้าดูจากโปรแกรมการแข่งขันแล้วนะครับ คู่ที่เบาหน่อยก็จะเป็นเชลซีนะครับ เจอเซาแธมป์ตันจริงๆก็ไม่เบาแล้วแต่เล่นในบ้านครับสเปอร์โพสเวสต์แฮมสเปอร์กำลังมาแรงนะครับ อยู่อันดับที่6มี7คะแนน แอสตันวิลล่านะครับ เจอเลสเตอร์จะหยุดได้หรือไม่เลสเตอร์ ขอเลือกทีม เราจะเล่นแผน 3-4-3 นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่าใครจะได้ลงแน่ๆครับ มินามิโนะไม่น่าจะได้ลง อยู่ที่ว่าเราจะเลือกตำแหน่งไหนเข้ามานะ ก็อันนี้ผม คิดว่า นะครับก็น่าจะต้องเป็น เชลซีกับ เชลซีเรามีเวเนอร์อยู่แล้ว1คนนะครับแล้วก็มีเมาส์3ที่เรามีครบแล้ว3ก็น่าจะต้องเป็น ผมว่าสนใจลีดนะฮะลีดเจอวูฟก็หนักอยู่นะ ก็ง่ายๆนะเลือกตาม ความสามารถตอนนี้ที่เราจะเปลี่ยนได้ก็คือ เอา กองหลังออก1คนนะครับ ตอนนี้มีกี่แต้ม43 73มีนามิโนะออก เลสเตอร์ เอามีนามิโนะออกนะครับแล้วก็เปลี่ยนผมเอาลีดเข้าไปนะครับเป็นคอสตานะฮะ เสร็จแล้วก็เหลือ 4.8 กองหลัง เวสต์แฮมคริสเวล ซาวู ก็เอาเป็นเลเซอร์นี้เข้าไปนะ โอเค อ๋อตังไม่พอ ไม่ได้อะไรครับเราก็จะไม่ยอมเสียแต้ม หรือถ้าอยากจะเสียแต้มนะ ก็ใช้วิธี เปลี่ยนออกอีกหนึ่งคนนะ ก็เปลี่ยน เฟอร์นันเดสออกนะครับแล้วก็เอา เจมส์โรดริเกซนะครับเข้าไป นี่เหลือ 7.4 เลย กองหลัง ก็เรายอมเสีย1แต้มนะครับก็เลือก เลเซอร์เข้าไปนะ ก็จะประมาณนี้ นะครับทีนี้มาดู save team make transfer อันนี้เราไม่ได้เล่น wild card หรือว่าไม่ free play free hit นะครับเพราะฉะนั้นเราจะยอมเสีย4แต้ม นะครับหัก4คะแนนไปนะครับ confirm นะครับ เสร็จแล้วก็มา pick ทีมว่าเราจะ จัดทีมยังไงใครเป็นตัวจริงใครเป็นตัวสำรองนะครับโป๊กับ ชไมเคิลเล่นในบ้านนะครับเจอแอสตันวิลล่านะครับ เบอร์ลี่พบ WBA เวสต์บรอมบริดจ์นะครับ ก็ดูจากคะแนนที่ผ่านมาโป๊ป น่าจะแต้มน้อยมาก4นะครับ แต่ราคานี้สูงมาก 5.5 ในขณะที่ชไมเคิลนะครับ ได้มาทั้งหมด12ราคาเท่ากัน ออกนอกบ้าน โอเค ก็ยังให้ชไมเคิลแล้วก็ กองหลัง โรเบอร์ตี้ 90 90 ได้ลง แต่นัดที่แล้วไม่ได้ลงนะฮะ เปสตานัดที่แล้วได้ลง วันใดนี่ตัวจริงแน่ๆนะ แอปพลิคูต้า เล่นในบ้านคาดว่าน่าจะได้ลงเป็นกัปตัน เราเอาโดตี้ออกแล้วกันนะเนื่องจากนัดที่แล้วไม่ได้ลงนะครับ ก็จะเอา คอสตานีเข้าไปแทน แต่สเปอร์อาจจะง่ายกว่านะ หรือเราจะคริสวูดนี่ลงแน่ๆ เจอคริสวูดเจอเวสต์บรอมบริดจ์นะครับ ตันนี่ ผมขอเอาเมสันเมาส์นะครับเนื่องจากทีมชาติยิงประตูมา ขอเมกับตันเลย ทำให้แตกต่าง โอเค อันนี้เราก็ดูว่าคนไหนมีโอกาสได้ลงนะครับลงมากลงน้อย ประมาณนี้ save ทีมนะครับ ก็มาดูว่า ทีมที่เราจัดนะครับในประตูปีเตอร์ชเมเคิลกองหลัง3ตัวฟานไดแอปริคต้านะครับ คอสตาเน่นะครับ แล้วก็ กองกลางเป็นเจมส์โรดริเกซนะครับ แอชลีย์บาร์นะครับแล้วก็คอสตานะครับ ของลีดนะครับแล้วก็เมสันเมาส์นะครับ ส่วนกองหน้าเป็นคริสวูดริชาร์ดิสันแล้วก็ เวนเนอร์นะครับของเชลซี ก็ ประมาณนี้นะครับทีนี้เรามาดู อันนี้คือเราอยู่อันดับ3เรามาดูของ ทีมที่อยู่อันดับ2นะครับ ได้20คะแนนนะครับต่ำหมดเลยนะ <laughs> เนื่องจากทีมใหญ่ แพ้กันหมดนะแมนยูลิเวอร์พูล แมนซิตี้ แมนซิตี้เสมอลีดไม่ได้แพ้ ครับอันนี้อันดับ2ทีนี้มาดูทีมอันดับ1นะครับ ก็ได้แค่47นะครับ จะไปได้เยอะก็ตรงโรดิเกวสเจมส์โรดิเกวสนะครับคนยิง ฟอร์มร้อนแรงจริงนะ ยิงไป2ลูกนัดที่แล้วนะครับ35แต้มแล้วโอเค ก็จะประมาณนี้สำหรับวีคที่5นะครับแล้วมาดูผลการแข่งขันในนัดต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ อย่าลืมติดตามชม แมตช์ ดาร์บี้แมตช์เมืองลิเวอร์พูลนะครับเอเวอร์ตันเจอลิเวอร์พูล 6:30 น.วันที่17ตุลาคมสวัสดีครับ